เมนูน้ำชุบหยำกุ้งนะครับ เป็นเมนูที่ครบรสจริงๆนะครับ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ เมนูนี้อ่ะไปเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มนำกุ้งมาก่อนเลยนะครับ เอามาลวกน้ำไว้ก่อนเลยครับ เมื่อกุ้งลวกเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ตักขึ้นมา แล้วก็เราก็จะมาหั่นเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนครับ แล้วไปทำในขั้นตอนต่อไปครับ ใช้กะปิหวานนะครับ เอาลงไปก่อนเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ ช่วยให้ความหวานขึ้นมา แล้วก็น้ำต้มกุ้งเมื่อกี้ครับ เอาลงไปด้วยนิดหน่อยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็บี้ส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยนะครับ ละลายเข้ากันหมดแล้วครับ คราวนี้เราก็จะใส่กุ้งที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้เนี่ยครับ ลงไปได้เลย ตามด้วยหอมแดงซอยครับ กระเทียมซอยครับ แล้วก็พริกจินดาซอยครับ เริ่มเอามือขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ โอ้โห เห็นเท่านี้เชฟก็เริ่มกลืนน้ำลายตามแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวครับ บีบตามไปได้เลยครับ ในส่วนรสชาติเนี้ยปรุงแต่งกันได้ตามความชอบเลยนะครับ แต่ของเชฟเนี่ยอาจจะเป็นเค็มนำขึ้นมาแล้วค่อยเปรี้ยวตามครับ เมนูนี้ต้องจัดเสิร์ฟพร้อมกับผักเยอะๆเลยนะครับ ได้ไข่ต้มเข้าไปด้วยนี่ยิ่งเด็ดใหญ่เลยครับ นี่แหละครับ ข้าวจะไม่หมดหม้อได้ยังไงครับ น่ากินมากๆครับ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ